สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง JKN18 เวลาประมาณ 18:15 น.เป็นต้นไปนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 นะครับถ่ายทอดสดจาก เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง คู่แรกนั้นก็จะเป็นไฮยีน่าเพชรสี่หมื่นพบกับทางด้านการิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพิกัดน้ำหนัก 42 กิโลกรัม คู่ที่2ก็จะเป็นไฟพยัคฆ์ปากบางค้าข้าวพบกับทางด้านซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมพิกัดน้ำหนัก 45 กิโลกรัม คู่ที่3ก็จะเป็นนพเดชชอพยัคฆ์เจอกับทางด้านแสนเอกหนุ่มบางกระดีพิกัดน้ำหนัก 128 ปอนด์ ปิดท้ายรายการในคู่เอกรอบแรกนะครับก็จะเป็นเสือขาววินุบลพบกับทางด้านกริชมณีสวนจากคาเฟ่พิกัดน้ำหนัก 120 ปอนด์นี่เป็นคู่มวยในวันนี้นะครับ แฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ @PK24 เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ราคาเรทเปิดมาก่อนวันชก2วัน3วัน มีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักราคาเรทก่อนการชกและก็ราคาสดๆจากขอบเวที ทุกอย่าง ทุกสิ่งบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับหากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลา หมายเลขนะครับ 093 005 0480 ผมพร้อมให้คำแนะนำนะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับขณะนี้เวลาเกือบจะ5 โมงเย็นแล้วนะครับไฮยีน่ากับทางด้านการิมเรทเปิดมาทางด้านการิมเป็นต่ออยู่ที่ 7-4 นะครับการิมเป็นต่อ 7-4 ไฟพยัคฆ์ซุปเปอร์แบงค์คู่นี้เคยเสมอกันมา ไฟพยัคฆ์ได้สูงได้ยาวได้ใหญ่นะครับเรทเปิดมาเป็นต่อ 19นพเดชแสนเอกนะครับนพเดชเป็นต่ออยู่ที่ 11-8 นพเดชเป็นต่อ 11-8 เสือขาวกฤษมณี เสือขาวเป็นต่อในราคา 19 นี่เป็นราคาเรทประจำวันนี้นะครับไปมาดูมารักมาชอบผมครับคู่แรกนั้นไฮยีน่ากับการิมพิเคสันชัยเมืองไทยยิม ไฮยีน่านี่ตีนซ้ายหนักแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับฉลาด อาวุธเนียน รวดเร็ว การิมนี่สูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าดันแทงต่อยกลางคืนเนี่ยต่อยดี แต่ว่าต่อยกลางวันช่อง3เนี่ยโอ้โหแผ่วปลายตลอดวันนี้เรทเปิดมาเป็นต่อ วันนี้น่าติดตามครับน้ำหนักมาดีด้วยน่าจะเบียดผ่านท้ายๆ ผมชอบไปที่การิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเปิดหัวมาเป็นทีเด็ดในรายการ เข้าไปแล้วอย่าลืมบอกตัวบางทุนนะครับเผื่อแผ่วปลายเหมือนเดิม คู่ที่2ไฟพยัคฆ์ปากบางค้าข้าวเจอซุปเปอร์แบงค์คู่นี้ก็เสมอกันมา ไฟพยัคฆ์ก็ได้รูปร่างสูงใหญ่แต่อาวุธใกล้เคียงกัน ผมก็ยังชอบไปที่ไฟพยัคฆ์น่าจะเบียดผ่านท้ายๆด้วยสรีระรูปร่างที่ได้เปรียบแต่ว่ามวยไม่ห่าง ชอบไปที่ไฟพยัคฆ์ปากบางค้าข้าวนะครับ คู่ที่3ของรายการนะครับนพเดชชวพยัคฆ์นะครับหรือเจ้า นพเดชแดงเขาทรายเจ้าม้าเหล็กแดงเขาทรายมวยจากจังหวัดสุรินทร์ส่วนแสนเอกหนุ่มบางกะดีนี่ลูกชายแสนชัยเจริญเกียงไกรนะครับขุนเขาขยกวดจากอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ อันนี้เป็นลูกชายพ่อเนี่ยจิตใจสู้นะครับรัดเอวปั้มทีส่วนลูกชายเนี่ยเป็นแนวฝีมือสูงยาวใหญ่ แต่ว่าน้ำหนักมาขาดเมื่อเช้า พ่อกับลูกนี่คนละสไตล์เลยนะครับพ่อนี่รัดเดินลูกชายนี่ฝีมือ ถ้าจิตใจได้พ่อสักนิดหนึ่งเนี่ยไปได้ไกลนะครับสำหรับแสนเอก แต่ว่าคนละเรื่องเลยครับพ่อวันนี้ครับเรทเปิดมาเป็นรองผมยังมองว่าหน้ารอง วันนี้แสนเอกนี่ไปซ้อมอยู่ที่เดชเพชรสีทองนะครับแต่ก่อนซ้อมเขตหมู่เก้า กับพี่สุดใจที่ประโคนชัยนะครับ เดี๋ยวนี้ทีมงานจากเขตหมู่เก้าไปซ้อมอยู่จเขาแทบหมดแล้วนะครับ เหลือแสนเอกก็ไปซ้อมอยู่เดชเพชรสีทองวันนี้เรทเปิดมาเป็นรองหน้ารองครับได้สูงได้ยาวได้ใหญ่มีโอกาสพลิกเข้ามาเป็นต่อเยอะมากพลิกเข้ามาเป็นต่อค่อยตัวบังทุนเอาแพ้ชนะก็จะได้ตังค์ ลงทุนรองไปที่แสนเอกหนุ่มบางกะดีนะครับคู่เอกของรายการวันนี้ครับเสือขาววินบนเจอกฤษมณีสวนจากคาเฟ่คู่นี้ใกล้เคียงกัน ฟอร์มสดด้วยกัน แต่ว่าเสือขาวได้สูงได้ใหญ่ทีมงานโชกุบลเนี่ย ถ้าเขามาเนี่ยหน้าเสือเขาแข็งอยู่แล้วนะครับวันนี้น่าติดตาม ได้สูงได้ยาวได้ใหญ่น่าจะทำฟอร์มต่อไปอีกไฟนะครับผมชอบที่เสือขาววินุบล สรุปมวยรักมาชอบวันนี้นะคู่แรกนั้นชอบไปที่การิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมท้ายๆน่าจะอยู่ได้ยาวได้ใหญ่ได้แกร่ง วันนี้น่าจะทำฟอร์มได้สำเร็จนะครับคู่ที่2ชอบไปที่ไฟพยัคฆ์ปากบางค้าข้าวเข้าแล้วลืมบอกตัวบางทุนนะครับเพราะว่ามวยคู่นี้ใกล้เคียงกัน คู่ที่3ลงทุนลองไปที่แสนเอกหนุ่มบางกะดีลูกชายของแสนชัยเยและเกียงไกรจากอำเภอชำนิบุรีรัมย์นะครับวันนี้น่าจะโชว์ฟอร์มได้นะครับพลิกเข้ามาเป็นต่อก็ตัวบางทุนเอา คู่เอกของรายการนะครับชอบไปที่เสือขาววินุบลได้รูปร่าง ได้สดวันนี้น่าจะ ทำฟอร์มอีกไฟขอบคุณแฟนคลับนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดนะครับขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ